คุณกำลังเป็นเศษเวลาของใครหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ What's up guys? Welcome back to another Coway content. Coway สนับสนุนความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เศษเวลาก็คือ คุณสนใจคนคนหนึ่งนะครับ คุณได้ ไอ จี ไลน์ Facebook หรือ TikTok โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ที่คุณสามารถติดต่อได้ แต่เขามักจะหายไปในเวลาหัวค่ำจนถึงเวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ หรือหายไปเลยตอนกลางคืน คือคุณเจอได้เฉพาะเวลาที่เขาอยากให้เจอนะครับ เจอกันได้นะ ถ้าเธอต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่คุณอยากเจอนะครับ ให้สงสัยไว้เลยนะครับว่าคุณกำลังเป็นเศษเวลาของคนที่อาจจะไม่ว่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเขาว่างนะครับ และถ้าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์สามารถไปต่อได้นะครับ เขาจะเริ่มต้นกับคุณเลยนะครับ ในเวลาที่ไม่ปล่อยให้คุณนานเกินรอนะครับ อ่า let's say ว่าไม่เกินเดือนนะครับ ไม่เกินเดือนเนี่ยต้องมีต้องมีเดทหนึ่งเดทแล้วนะครับ ต้องมีไปทานข้าวด้วยกันนะครับ หรือไปเอ่อเดินสวนสาธารณะด้วยกัน เดินห้างด้วยกันนะครับ ต้องต้องมีอย่างต่ำๆนะครับ ไม่เกินเดือนนะครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องไปอยู่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่านเป็นเดือนๆแล้วนะครับ คุณเจอในแอปหาคู่นะครับผ่านไปเป็นเดือนๆแล้ว แต่คุณยังไม่เคยเจอเขาเลยนะครับ สองเดือน สามเดือน หกเดือน สิบสองเดือนนะครับ คือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่ามันมันมีเหตุผลที่ฟังขึ้นเหรอครับ ว่าคุณยังไม่เจอเขาเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณกำลังพยายามนะครับ มีความ เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ระยะไกลนะ แล้ว โอเค ถ้าถ้าคุณอาจจะรู้จักกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ รู้จักกันที่ เอ่อ รู้จักกันมาก่อนในที่ทำงานด้วยกันหรือที่คลาสเรียนด้วยกัน อ่า แล้วแล้วอยู่ต้องไปทำงานต่างที่กัน อ่า อันนั้นคือเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลที่เป็นแฟนกันแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้าแอปหาคู่ แล้วคุณอยู่คนละเมืองนะครับ แล้วคุณยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นคือเขาให้คุณโอนเงินให้ด้วย โดยที่ยังไม่เคยเจอกันเลย หรือยังไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันเลยนะครับ คุณกำลังเป็นเศษเวลาของเขาอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ เราก็จะให้เวลาเพียงเศษๆกับสิ่งนั้นที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับ ก็ที่ปรึกษาความรักแบบ private coaching นะครับ tailor made เหมือนสูตรสั่งสรรเฉพาะทางนะครับ ก็ทักแชทได้เลยนะครับ เริ่มต้น ห้าร้อย บาทนะถ้าคุณไม่ทันเกมนะครับ เกมก็จะทันคุณนะครับ coway สนับสนุนความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ Subscribe เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปเร็วๆนี้นะครับ เริ่มๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ